Here to Slay มอนส์ฆ่าใครอย่าแตะเกมที่คุณจะต้องตะลุยกำจัด monster และก็ต้องหลีกเลี่ยงจากการถูกกลั่นแกล้งจากผู้เล่นคนอื่นไปด้วยในเวลาเดียวกัน เป้าหมายของเกมนี้ก็คือ ต้องเป็นผู้เล่นที่ล่า monster ได้ครบ สาม ตัว หรือรวบรวมฮีโร่ให้ครบ หก อาชีพก่อนคนอื่น ทุกคนจะได้เริ่มเกมด้วยการ์ดหัวหน้าปาร์ตี้คนละหนึ่งใบ หัวหน้าปาร์ตี้ก็จะให้ความสามารถพิเศษ และก็จะเป็นการ์ดที่อยู่กับเราตลอดไป เมื่อถึง turn เราเราก็จะมีอยู่สาม action ให้ใช้ โดยเราสามารถจ่ายหนึ่ง action เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ จ่ายหนึ่ง action เพื่อเล่นการ์ดหนึ่งใบ ถ้าเล่นการ์ดฮีโร่ก็จะสามารถใช้ความสามารถของฮีโร่นั้นได้ทันที แต่ถ้าไม่ได้เล่นการ์ดฮีโร่เราก็ยังสามารถจ่ายหนึ่ง action เพื่อใช้ความสามารถบนการ์ดฮีโร่ได้หนึ่งใบ วิธีการใช้ความสามารถของการ์ดฮีโร่ก็คือทอยลูกเต๋าสองลูก แล้วก็ดูว่าใช้ความสามารถสำเร็จไหม นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกจ่ายสอง action เพื่อโจมตี monster วิธีการโจมตี monster ก็คือให้ทอยลูกเต๋าสองลูก นับผลรวม แล้วก็ดูผลลัพธ์จากบนการ์ด monster และตัวเลือกสุดท้ายคือจ่ายสาม action ทีเดียว เพื่อทิ้งการ์ดในมือทั้งหมดแล้วจั่วขึ้นมือใหม่ห้าใบ ฮีโร่ในเกมนี้จะมีทั้งหมด หก อาชีพ monster แต่ละตัวก็จะมีกำหนดไว้ว่าต้องมีฮีโร่อาชีพใดบ้างถึงจะโจมตีได้ สัญลักษณ์ตัว H แบบนี้หมายถึงสัญลักษณ์ฮีโร่อาชีพใดก็ได้หนึ่งตัว ในเกมนี้จะมีการ์ด item ที่เราสามารถสวมใส่ให้ฮีโร่ได้ ซึ่งการ์ดฮีโร่แต่ละตัวจะสามารถสวมใส่การ์ด item ได้เพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้น นอกจากนี้ในเกมยังมีการ์ดเวทมนต์ การ์ดน้ำยาปรับผล และการ์ดท้าดวล ซึ่งจะเพิ่มความปั่นป่วนและกลยุทธ์ให้กับเกม เกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งล่า monster ได้ครบ สาม ตัว หรือมีอาชีพครบทั้ง หก อาชีพในปาร์ตี้ ผู้เล่นคนนั้นคือผู้ชนะ